เอ่อพังงาเนี่ยมันมีเรื่องของแม่แท้ๆเอาลูกสามคนมาปล่อยทิ้งกลางดึก คือหวังว่าจะไปใช้ชีวิตกับผัวใหม่อย่างสบายใจ ไม่มีภาระผูกพันอะไร ลูกสามคนก็จะปล่อยให้ผัวเก่าเนี่ยเลี้ยง เด็กร้องไห้ ขับรถหนีไปเลย
อืมก็ปล่อยให้ร้องไห้แบบนั้นนะคะไม่ได้สนใจใยดีอะไรเลยคนเป็นแม่เนี่ยขับรถมากับสามีใหม่นะคะเข้ามาในที่พื้นที่บ้านคลองท่อมที่ตำบลคลองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาช่วงห้าทุ่มของวันที่สิบเจ็ดตุลาคม ก็พาเด็กสามคนที่เป็นลูกแท้ๆของตัวเองอะค่ะลูกชายอายุสิบห้าลูกสาวห้าขวบแล้วก็ลูกชายสองขวบเอาเสื้อผ้าข้าวของของลูกเนี่ยติดมาด้วยแล้วก็เอามาปล่อยทิ้งไว้ที่ถนนในหมู่บ้าน หวังจะให้อดีตสามีแล้วก็ครอบครัวของอดีตสามีดูแลลูกๆคือก่อนหน้านี้ตัวของคุณแม่ทะเลาะกับอดีตสามีนะคะเรื่องที่อดีตสามีเนี่ยไม่ยอมเอาเด็กไปเลี้ยง คือทางอดีตสามีเนี่ยบอกว่าเลี้ยงไม่ไหวเพราะว่าลำพังตัวเองแล้วก็ครอบครัวของพี่สาวเนี่ย สิบกว่าคนแล้วอะค่ะลูกๆหลานๆ
อืม
ต้องเลี้ยงดูแล้วมันไม่ไหวจริงๆและที่บ้านคลองท่อมเนี่ยมันมีสถานการณ์โควิดอีกต่างหาก
อืมพอทิ้งแบบนี้นะครับทางผู้ใหญ่บ้านก็ต้องรีบแก้สถานการณ์ครับ ท่านผู้ใหญ่ก็เดชครับ แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งไปสกัดรถกระบะของแม่เด็กก่อนเลยครับให้อสมหมู่บ้านช่วยหาที่นอนให้กับเด็ก คือเด็กก็ยังเข้าพื้นที่ไม่ได้ทีแรกเพราะเนื่องจากว่าตรงนั้นเขาคุมเข้มโควิดก็ต้องกักตัว เนี่ยครับพ่อมาแล้วฮะ ลูกสาว สิบขวบเพิ่งเดินทางมาจากระนอง กักตัวอยู่ที่สถานกักตัวที่คลองเคียน นี่เขาช่วยกัน ได้ในอำเภอตะกั่วทุ่งอีกท่านหนึ่งนะครับประสานไปที่เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม แล้วก็อบต.สาธารณสุขด้วย ไปเจอเด็กๆกับพ่อที่ก็กักตัวอยู่ก็เลยไปถามปัญหาออกกลายเป็นปัญหาครอบครัวฮะมีลูกกับ ผู้หญิงคนนี้สี่คนตอนเลิกกันเนี่ยปรากฏว่าฝ่ายชายเขาเอาลูกสาวคนรองมาเลี้ยงอยู่คนหนึ่งไงครับ ให้มาอยู่กับพี่สาวเพราะพี่สาวที่ใจดีชอบเลี้ยงเด็ก
อืม
เป็นสิบสิบคนเนี่ยแกเลี้ยงได้ สามคนก็ให้อยู่กับ ภรรยาที่เลิกกันไป ตอนหลังทะเลาะก็จะ ทิ้งลูกมาให้อยู่กับพ่อ
ค่ะ
บอกว่าฉันมีสามีใหม่แล้ว คงจะไม่อยากจะมีภาระผูกพันทำนองนั้นนะฮะ อืม
ฝั่งนี้ก็เลยมีเพิ่มอีกสี่คนเลยนะคะตอนนี้คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงดูทั้งหมดด้วยตัวเองเพราะว่าก็ลูกแท้ๆละค่ะ แต่เดี๋ยวก็จะมีคนมาช่วยนะคะดูแลเรื่องความเป็นอยู่เรื่องสภาพบ้านดูว่าพ่อเด็กจะดูแลยังไงดูแลได้ไหมแล้วก็จะหาวิธีช่วยเหลือกันต่อไป
อ๋อเท่ากับว่าตั้งแต่เกิดมาไม่มีใครไปแจ้งอะไรนะครับเพราะว่าตัวพ่อเด็กแล้วก็ลูกสามคนนี่เขาไม่มีสถานะทางทะเบียนอะไรนะครับ ลูกคนโตมีบัตรประชาชนนอกนั้นยังไม่มีอะไรเดี๋ยวจะช่วยเหลือตรงนี้ กักตัวก่อนสิบสี่วัน แล้วก็จะมีพี่ๆเขาเข้ามาดูแลความเป็นอยู่ของเด็กๆให้สภาพบ้านเรือนเป็นยังไง หาวิธีการหาอาชีพให้กับคุณพ่อ เอาลูกมาปล่อยทิ้งเอาลูกมาปล่อยทิ้ง
แจ้งเกิดก็ต้องไปตรวจสอบกันอีกไปตรวจสอบสายเลือดอีกก็ต้องเป็น